FED Behind The Curve ECB Behind The Fed BOT Behind Everyone เอาไงต่อดี เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by BeautyInvestor นะคะ แน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นแบบนี้นะคะนิกกี้มาแบบ short message นะคะ มาแป๊บเดียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวุ่นๆของแบงก์ชาติกันค่ะ เอาละค่ะ เราเริ่มต้นกันด้วยที่พี่ใหญ่อย่างเฟดนะคะ ทางด้านสหรัฐอเมริกาก่อนเลยค่ะ โดยโจทย์ล่าสุดที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่าตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่า ซี พี ไอ เดือนล่าสุดนั่นก็คือเดือนพฤษภาคมออกมาพุ่งสูงขึ้นถึง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็สูงที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เมื่อเปรียบเทียบเป็นรายเดือนเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขนี้นะคะ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดเราไปดูอย่าง ซี พี ไอ นะคะ ที่เป็นแบบพื้นฐานนะคะ ที่ไม่รวมหมวดอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมานะคะ หกเปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้เล็กน้อยนะคะ ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบเป็นรายเดือนนะคะ ก็มีการเพิ่มขึ้นมานะคะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าที่คาดการณ์ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ พอประกาศตัวเลขออกมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการถูกเทขายอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยกลับมา concern หรือว่ากังวลกันอีกครั้งแล้วนะคะ ว่าเฟดเนี่ย จะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งถัดๆไปนะคะ ก็คือวันที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามถึงตลาดกำลังเทรดกันอยู่นะคะ ก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม สาม ครั้งถัดไปนะคะ จากเดิมแค่ สอง ครั้งเท่านั้นค่ะนอกจากนี้นะคะอ่ะปัจจัยหลักของเงินเฟ้อนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆค่ะ นั่นก็คือเรื่องพลังงานนะคะ ราคาพลังงานที่อยู่อาศัยอาหารรถยนต์มือหนึ่งแล้วก็มือสองค่ะ แต่ตัวเลขที่เราต้องกังวลก็คือราคาพลังงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนเราเห็นว่า ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยกลับมายืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากยุโรปเนี่ยมีการแบนการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียทางทะเลนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีก เพราะว่าตอนนี้เราเห็นแล้วนะคะ ว่าจีนเนี่ยกลับมาเปิดเมืองกันแล้วค่ะ ทำให้ดีมานด์จากฝั่งจีนเนี่ยกลับเข้ามาค่ะ แม้ว่าจะมีข่าวว่า โอเปก เนี่ยเพิ่มกำลังการผลิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าราคา การขึ้นของราคาขายก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นจึงไม่ใช่ข่าวดีนักนะคะ ที่ทำให้ราคาปรับตัวลงค่ะเอาละค่ะ เราข้ามมาฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ หรือว่า อี ซี บี นั่นเองค่ะ ก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ โดยล่าสุดค่ะ ตัวเลขเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยก็ไม่ใช่มาเล่นๆเลยนะคะ ทำ นิวไฮกันอีกแล้วค่ะ ทำ นิวไฮกันทุกเดือนเลยนะคะ โดยเดือนพฤษภาคมเนี่ยออกมาเร่งตัวขึ้นถึง แป ปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เล่นทำเอาซะ ECB เนี่ยต้องบอกว่าเบรกกันหัวทิ่มเลยค่ะเพื่อนๆคะแทบกลับตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ โดยการประชุม ECB เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้าเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า ECB แน่นอนค่ะ คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะคะ แต่ว่ากลับมา hawkish แล้วนั่นเองค่ะ โดยจะหยุดทำโครงการ เอ พี พี หรือว่า QE นะคะใน สาม สัปดาห์ แล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็เปิดช่องเอาไว้ว่าอาจขึ้นถึง ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนนะคะ นับเป็นการกลับลำของ ECB แบบหลังหักกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ ทั้งๆที่การประชุมรอบที่แล้วเราจะเห็นได้เลยนะว่านางคริสติน่าลากาดนะคะ หรือว่าคุณคริสติน่าลากาดประธาน ECB ของเรานั่นเองนะคะ ยังคงบอกว่าชิลๆกันอยู่เลยนะคะ การกลับลำดังกล่าวนะคะทำให้ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยแน่นอนค่ะว่าได้รับผลกระทบนะคะ ถูกเทขายเช่นกัน แล้วก็มีโอกาสโดนเทขายต่อได้อีกนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่ออีกค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นได้เลยว่าตามที่ ECB มีการเปิดช่องเอาไว้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ยจะกลับมาเป็นบวกครั้งแรกในไตรมาสที่สาม ดังนั้นการเทขายในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะคะเอาละค่ะเราพูดถึงสหรัฐอเมริกากันมาแล้วยุโรปกันไปแล้วทีนี้ข้ามมาฝั่งบ้านเรากันบ้างนะคะล่าสุดเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะว่ากนง.เนี่ยมีมตินะคะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามติของคณะกรรมการเนี่ยไม่ได้เป็นเอกฉันท์อีกต่อไปค่ะ คราวนี้มาแบบ สี่ต่อสาม เรียกว่าเฉียดฉิวกันเลยทีเดียวนะคะ โดยเป็นผลเขาเรียกว่าพลิกล็อกนะคะ เพราะก่อนหน้าเราจะเห็นได้ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยยืนกระต่ายขาเดียวมาโดยตลอดค่ะ ว่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างแน่นอนในปีนี้นะคะ แม้ว่ากนง.เนี่ยจะมีการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีแนวโน้มจะขยายตัวดีเกินคาดที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านะคะ เพราะว่าอุปสงค์ในประเทศมีการฟื้นตัวแล้วก็การกลับมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ตามค่ะ โดยได้ประเมินนะคะได้ได้มีการปรับประมาณการ จี ดี พี ของประเทศไทยนะคะในปี หกห้า เพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในปี หกหก ลงมาอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ก็ได้มีการปรับประมาณการในเรื่องของเงินเฟ้อทั่วไปด้วยนะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นไปนะคะอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า และ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกหก จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณสัก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ นิกกี้ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ค่ะว่านิกกี้ขอแทงสวนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นิกกี้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยน่าจะมีการคาดการณ์ผิดทั้งหมดเลยนะคะ โดย จี ดี พี ไทยเนี่ยออกมาน่าจะออกมาแย่กว่านี้นะคะ แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยน่าจะออกมาสูงกว่านี้แน่นอนค่ะ เอาจริงๆนะคะ แบงก์ชาติปีนี้ต้องบอกว่าก็คาดการณ์ผิดกันไปไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ มาดูที่ตัวเลขเงินเฟ้อของบ้านเรากันบ้างนะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปนะคะ หรือว่า ซี พี ไอ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ พุ่งขึ้น เจ็ด จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month ขณะที่ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะคะ หรือว่า Core ซี พี ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month ในเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากราคาพลังงาน แล้วก็อาหารที่มีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะ คุ้นๆกันไหมคะเพื่อนๆคะ เอ๊ะ แบบนี้เนี่ยมาทรงคล้ายๆกับยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกากันใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นนะคะ นิกกี้บอกเลยว่าการประชุมครั้งหน้านะคะ แบงก์ชาติเนี่ยอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีกนะคะ โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลเนี่ยมีการเลิกอุ้มราคาน้ำมันดีเซลนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสเขาเรียกว่าเดินรอยตาม ดำเนินรอยตามตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปอย่างแน่นอนเลยค่ะ โดยถ้าเกิดเราไปดูตลาดหุ้นตั้งแต่ต้นปีนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ มีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะคะ กว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อย่างสต็อก หกร้อย ของยุโรปนะคะ ก็ร่วงลงมาเช่นเดียวกันค่ะ กว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บ้านเราเนี่ยยังติดลบนะคะ ค่อนข้างน้อยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ อย่างตัวของ Real จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ เขาก็กลับไปสูงกว่าช่วงของ Pre-COVID กันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่งจะฟื้นตัวในปีนี้ค่ะ ปัจจัยพื้นฐานสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ ตามมาด้วยยุโรปแล้วก็ไทยนั่นเองค่ะ ขณะที่ภาพรวมของเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกานะคะ เริ่มที่จะมีเค้าลางว่าน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ ส่วนยุโรปเนี่ยยังคงทำนิวไฮกันอยู่ต่อเนื่องค่ะ ส่วนไทยก็ตามยุโรปมาติดๆเลยละค่ะเพื่อนๆค่ะ และล่าสุดค่ะ เฟดเนี่ยมีการทำ คิว ที แล้วก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ECB เนี่ยมีการลด QE แล้วก็เตรียมขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้านะคะ ส่วนธปท.บ้านเรานะคะ ก็เพิ่งจะรู้สึกตัวค่ะ หรือเรียกได้ว่ารู้สึกตัวช้านั่นเองนะคะ ทำให้เราเนี่ยจึงเห็นภาพที่ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาลงมาหนักสุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยุโรปเนี่ยน่าจะตามมาติดๆ ขณะที่ไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ เพราะต้องไม่ลืมนะคะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยสู้สหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปไม่ได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ และนี่ค่ะจึงเป็นหัวข้อทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เลยนะคะว่า Fed Behind The Curve ค่ะ ECB Behind The Fed และ BOT Behind Everyone ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนไหนชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้ แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ